สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับได้รักกัน ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ มาดันด้นนะครับ มาหา เช่นเคยนะครับมาหานกมาหาดูนกนะครับ วันนี้ก็ มาเจอนะครับ คุณพ่อนะครับท่าน เห็นว่าเป็นเซียนนกนะครับ ตั้งนานแล้วล่ะแต่ว่าช่วงนี้นะครับ รู้สึกว่าจะหยุดแล้วนะครับ เริ่มจะหยุดแต่ว่าไม่ได้หยุดทีเดียว แต่ว่าค่อยๆจะเริ่มหยุดเริ่มพักแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับนี่พ่อเอาสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณพ่อชื่อคุณพ่ออะไรนะครับ
สุดเลย
ฮะ
สำเนียง
จำเนียงโสภาครับ
โอ้คุณพ่อจำเนียงครับผม
ครับ จำเนียงโสภา
ครับตอนนี้ได้ออกต่อไหมพ่อช่วงนี้
บ่ได้ออก
ฮะ
บ่ได้ออกแค่เสียเศร้าโดนแล้ว
โอ้
เศร้าตั้งแต่
ครับ
เศร้าโดนแล้ว
ยายไม่ให้ไปเลยหรือว่ายังไง
มัน
มันยาก
ยากอันนั้นก็เริ่มว่าได้ไปได้มาก
มันยากแล้วเลยบ่
ครับ
น้ำง่วงยากน้ำ
ยากน้ำง่วง
โอ้ ผมเห็นนี่มีนกทั้งหมดกี่ตัวพ่อ
สี่ตัว
ทั้งหมด4ตัว มีนกต่อไหมล่ะทีนี้
นกตัวสองสามตัว
นกต่อ2-3ตัว
สามตัว
เป็นนกโซนนี้หรือเปล่าครับพ่อ
นกส่วนนี้
นกส่วนนี้หมดเลย
บ่ได้ไปต่อไสต่อเส้น
ตัวนี้เพี้ยนเลย
ใน
ครับอันนี้ก็พูดง่ายๆว่าตรงนี้ผมมาวันนี้ผมมาเขื่อนอุบลรัตน์นะพี่น้องครับเป็นนกภูเขานะเป็นนกภูเขานะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อเวลาต่อพ่อต่อตรงไหนพ่อเวลาต่อนี่ได้ขึ้นภูหรือต่อข้างล่าง
เอาอันใกล้ใช่เลยพวกเที่ยงหัวนี่ว่าได้ขึ้นกงใหม่
บ่ได้ขึ้นภูจักเทื่อ
โอ้ต่อ
ไม่ขึ้นผู้นี่ใกล้น้ำกง
นี่ต่อแถวบ้านพ่อนี่
แถวนี่แถวรถ
นี่ครับนี่ภูเขาอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องนี่อยู่ด้านหลังนี่นะครับผม แสดงว่านกแถวนี้ก็เป็นนกภูเขาเนาะพ่อจำเนียนเนาะ
ครับมันก็นกภูเขาแหละแต่มันลงมามันลงมา
ครับผม ครับมันลงมาข้างล่าง
มันลงข้างล่างว่า
ครับ
ขึ้นไปทำไร่ทั้งเทิง
อ๋อครับไม่ได้ขึ้นไปข้างบน
ว่าได้ขึ้นข้างบนไปเพียนได้ในน้ำเลาะน้ำ
นะครับ ผมเห็นนี่มีข้าวเหลืองด้วยนะพ่อเนาะเมื่อกี้ผ่านมานี่
ไม่อันจะได้
โอ้ถ้าไปต่อเป็นไงพ่อช่วงนี้ น่าจะ
มันนกปลาบ่หาว มันเดี๋ยวนี่บ่หาวคือเก่า นกปลาหาวมันขันแค้วหมดมันไล่ข้อมันไล่ข้อจังน้อยปีมันก็ไปจังน้อยให้คักนกน่ะ
โอ้อันนี้คือวิธีดูของพ่อ
ไล่ข้อ ย่ำย่ำได้ละกบาดปีกมันเนี่ยแจ้งแจ้งอย่างคัก
ครับ ปีกให้ไขว้กัน
ไปกันนี่สินคักแห้ง
มันเป็นยังไงพ่อถ้าปีก
มันหมาน
มันหมาน
มันหมานนกจังแต่มันหายาก
ของพ่อมีไหม4ตัวนี้มีไหมไม่มี
นี่คือครับ มันบ่มีหรอกแต่ว่ามันต้องสูสี
<laughs> ใกล้เคียง
ไปเที่ยง
นะครับ
เดี๋ยวจะจัด ขันเตี้ยนนกมันเป็นจังซั่นมันสีว่าตามเตี้ยน
ครับผม คือช่วงนี้คือไม่ได้ออกต่อเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
เอา
ก็เป็น ธรรมดานะครับ
ธรรมดา
ครับ
อันนี้เอาเงาไป
ช่วงนี้ก็ต่อยากเหมือนกันเนาะพ่อเนาะ
ว่าได้โตเลย
ครับ
ว่าได้เรียนไปเลย
ครับ
เนี่ย
อันนี้ทำอะไรนะพ่ออันนี้กำลังจะทำอะไรครับนี่ทำ
ดัง
นะครับไปใส่
นี่เราไปตอนบางน้ำขนาดแล้วเอาขี้เหี้ยลงไปแขวนพวกใหม่มันจะบินมาเอา
นั่นก็ไม่แน่นะ
โอ้เนี่ยต่อกินง่ายๆนี่แถวบ้านนี่
แน่นะ แถวว่าเดี๋ยวว่าได้ไปใส่เลยล่ะ
ครับ
ว่าได้ไปขึ้นภูขึ้นเขาเหลือตอนเราหลอก
บ่ได้ไปขึ้นภูขึ้นหยังจักเที่ย
เงี้ยหลอก
ครับผม ครับครับครับโอ้
ต้องเอาไปแก้วของ
ก็คือสูตรมีแค่นี้ใช่ไหมพ่อวิธีดูเนาะ
เท่านั้นว่าหลายที่เท่านั้น
ก็คือดูที่นกเลยว่า
แค่ขันเห็นก็ได้เปรียบเพียงแข่งใกล้กันนั่น แม่นหล่นใส่ได้ผ่านเลย
ครับ
เท่านั้น
สีเหรอพ่อสีอะไรอย่างนี้
สีว่าเกี่ยว
ครับ
สี
ครับ
ขอข้อไล่มันไล่กระจ้าแบบยำยำดำปืดกันมากแล้ว
โอ้คอนี่เน้นคอดำมากกว่านะพ่อเนาะ
เท่านั้น ข้อดำข้อดำปืดเลยใส่ได้
เม็ดดำมากกว่าเม็ดขาว
เม็ดดำ น่าละใส่ได้เลยผ่านเลย้
โอ อันนี้คือผ่านเลย
ผ่าน
ครับ
ผ่าน มีเคยเพิ่มแข้งจังหน่อยมันจะสีข้างสีคักเนี่ย
โอ
นกเป็นนกแค่เก่ามันเล่นว่าจะเก่าจะโดนอีหลีแล้วแต่ว่าท่านให้ว่าบ่ท่านมีทางมีหยังคนแล้วเขาจะบอกอย่างหนึ่ง
้ ครับ
แต่ว่าท่านมีทางรถทางนี่แต่บ่ ห่วยให้ว่าคนบ้านนอกหลายๆแต่บ่มีคนสมัยใหม่คนแล้วว่าง่ายๆเดี๋ยวนี้ก็ตัวไปแต่70
โอ้ครับ มีตัวไหนที่เด็ดๆไหมพ่อตัวนี้ตอนนี้
มันก็บ่เดียดดอกแต่ว่าตัวนี้มันใส่ได้ ไปกับ
ได้กี่ตัวแล้วพ่อนกตัวนี้
โอ้หลายตัวอยู่
โอ้ ได้หลายตัวแล้ว
หลายตัวอยู่แต่ว่าบ่ขายกินเที่ยวเดียวเรื่องเที่ยวมาได้มากกับปล่อย
ครับ ครับผมเอา
เฮ็ดได้สั่นนี่ใส่
เดี๋ยวไงเดี๋ยวขอดูนกคุณพ่อก่อนเนาะ
ครับ
ทีนี้นะครับผม
เวลาตัวนี้
เอาละพี่น้องครับ
ตัว
เอาดูตัวเด็ดเลยนะดูตัวเด็ดของ คุณพ่อจำเนียนเลยนะครับผมท่านว่า ตัวนี้ เป็นทีเด็ดนะครับเป็นทีเด็ดทีเด็ด
ตัว นั่นละนกตัว
อันนี้เป็นนกต่อนะครับ
ตัว
แต่ว่าไม่ได้ออกนานแล้วเนาะพ่อเนาะ
ว้าวโดนแล้วจะแก้ไหวกันรีบปั๊บ
<laughs> เพราะว่าไม่ได้ออกนานจนแบบว่าจนมันคืนมันเหมือนเป็นนกป่าแล้วเนาะพ่อเนาะ
อันว่าได้ออกเป็นสัตว์นก ปลาหางกระเง่าแล้ว
โอ้
เป็นสัตว์
ครับ นกตัวนี้เป็นนกที่ยังไงนะพ่อเป็นนก คาลมไหมพ่อ
มันเห็ด ให้ได้อยู่เหียกดีอยู่ มันเป็นค่าร่วมเป็นมีค่าร่วมจังหน่อยอยู่ ลำไรจังหน่อยเห็ดลำไรจังหน่อยอยู่
ครับผม
เอาก็แล้ว
เดี๋ยว ลงเดี๋ยว
เนี่ยครับ
เอา
สูตรนะครับบางที
เจ้าเอาไป
ท่านก็ ไม่เยอะนะเนาะพี่น้องครับเน้นจุดเน้นอะไร
เด้อนั่นแหละ
นะครับในการดู นะครับนกตัวนี้ผ่านยังไงพ่อนกตัวนี้ผ่านไหมตัวนี้ ลายนี่มันได้ตรงไหนเอาได้ตรงไหนนกตัวนี้
มันได้ มันผ่านในอารมณ์มันแบบ เหียดรู้ เหียดดี
อ๋อ
สองกุก
ครับสองกุกเต็มไหมพ่อหรือสองกุกห้อย
สองกุกเต็มอยู่
สองกุกเต็ม โอ้โห
สองกุก
ครับ ไม่ได้ออกนาน <laughs> ถึงปีหรือยังพ่อหรือ
เออปีแน่นี่แหละ
มากกว่านั้น ครับครับครับ
ปีกว่า
โอ้
เพื่อนบักเสียงไงเพื่อนเพื่อนเสียงคนใส่เลยมันแค่มันไม่ได้ต่อโดนหรอก
นะพี่น้อง นี่ โอ้นกไม่ได้ออกต่อเลย
นกไม่ได้ออกต่อมันแค่
ครับผมอ๋อ
อะไร
เดี๋ยวขอเทียบครูดูนะครับพี่น้องครับ
คู่บ่บุญจะเขา
ฟังเสียง
คู่รถคู่บ่บุญเดี๋ยวเดิน ว่าเด็ดต่อโดนต่อโดน แต่เขาคู่แล้วจะเขามันตัดที่สี่คนเดียว แล้วเขาจะรำคาญคนเดียว ว่ามันเดี๋ยวว่าบุญมันโดนหรอมันนกก็ได้ออกต่อโดนนั่น นั่น นั่น มันนกว่าได้ต่อโดนเรานกว่าได้จับโดนเราแล้วก็เลยบ่เสียมันจักแล้วมันสิคู่ทำไหน กิ้วไว้มันเอานี่แหละ คน แต่กำไรนกมัน จนรำคาญ
ครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะพ่อน้องไม่ได้ออกเหมือนกันเนาะนก
อันนกออกมันบ่แห้งดอกอันนี้ออกแห้งรวด
<laughs>
เห็นนกว่าได้อันนี้นกว่าได้ค่อยได้ออก
ครับผมนะ
แค่ยกเห็นเท่าไหร่ดอก
ใช้ได้ไอ้ข้างในเราพ่อเป็นนกต่อหรือนกฝึก
เออมันไม่ก็ซุปนี่
อ๋อเป็นนกใหม่
แค่ ไม่ก็ซุปนี่นกไม่
ยังดิ้นอยู่นะพ่อเนาะ
เออต่อได้อยู่ว่าทำไมมันไม่บ่คือซุปนี่
ครับผม
สองตัวเดิมนกต่อสองตัวนี่ละมัน
เดี๋ยวดูลายแป๊บหนึ่งนะครับผมพี่น้องครับเมื่อกี้ นะ นี่คือ นะครับลายนะครับนกแถวนี้นะครับผม เป็นนกเสียงเล็กเนาะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
ฮะ
เป็นนกเสียงเล็กเนาะ
อ่า
ครับ แต่ตัวเมื่อกี้นี่เสียงกลางนะพี่น้อง
เขาจะดุนจักตัวหลายตัวอยู่บ่เขาจะดุนก็ได้
นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ เสียงกลางเมื่อกี้นี่นะครับ อันนี้เป็นรองตัวนั้นนะพ่อเนาะ
เอาเบิดแล้วเนาะยัง เบิดพอดี
เอาหัวใส่ เอาหัวใส่ไข่มันดีๆเลยแหละ
ยังอยู่ มันยังหลายอยู่
เอา ยังไงเขายังบ่
นี่ครับอีกหนึ่งตัว
ยังไม่มันยังอยู่หลายไม่
นะครับของ
เอาเช็ดหลักต้องเช็ด
คุณพ่อ
มันเบิดแล้ว
ขัดเอาขึ้นก็ไม่มันขัดรวด
ครับ
นกมันขัดยุ่งเสียไว้อย่างนี้ดอกขัดเอาจดคู่ขัดเอาขึ้นก็ไม่กัน นี่วัน
ครับ
ใส่เป็นนั่นสัตว์
ครับอันนี้ได้เฉลยกี่ตัวแล้วพ่อเฉลย
ประมาณจัก2 ตัว 3 ตัว
โอ้2-3 ตัว
ด้วยกันกับตัวนี้2-3 ตัวมันนก
ครับ
ไม่
ออกใกล้ๆกันเนาะนก
2-3 ตัวนี่แหละ
ครับกี่ปีแล้วพ่อนกนี่ประมาณ
ปีกว่าปีเข้าปีสองนี่แหละ ปีกว่านี่แหละ
อ๋อ
นกใหม่ๆอยู่
อันนี้ เหมือนจะคูนะพ่อนกตัวนี้ ลองดูครับพี่น้อง
ตัวนั้นมันย่านบ่เอาวะมันนกใหม่ ไม่ได้บ่แล้วเอาบ่
ครับ
โอ้ย
อันนี้นกฝึกนะครับตัวซ้ายมือเนี่ยนะครับ
นกไม้แต่นกไม้มันก็บ่ แต่ว่าอยากเอาอยู่เด้น่ะจะเอาอยู่เด้น่ะ
ครับ
บักนั้นจะเอาอยู่บักน้อยๆ ต้องเฮ็ดไทยอยู่ น่ายจะเอาอยู่เลยเอาอยู่เว้ย มันต่อได้เบิดเหรอนก
นี่ นี่ว่าอันช่วงเจ็ดคนเขาจังสี่ เขาจะโต ก่อนนี้คือ มันเป็นผู้มันผู้น่ะ
อันนี้นกใหม่
นกผ่านหน้านกในกันนกต่อก็เลยว่าได้ต่อโดนแล้ว
ครับ
มันบ่จำเป็นตัวนี่แค่ มันเด็ก
โอ้ใช้ได้นะครับนกคุณพ่อนะครับ อันนี้ก็ได้ปีหรือยังพ่อที่ออกต่อนี่
นกมันนี่นกเด็กปีกลัววัดแต่ว่านก2 ปีมันเป็น
เอานกปีกว่าหมดเลยนะครับ
นกรุ่นเดียวกัน
ครับ อ้าวโอเคแล้วพ่อเห็นแล้ว <laughs> ฟังเสียงครับพี่น้องครับนี่แหละเราไม่ทราบว่ามันยังไงนะครับอย่างน้อยเราก็ได้ยิน เสียงคูนะครับเนาะ ตัวนู้นก็จะไม่คูเหมือนกันเลยพ่อตัวนู้น
แล้วแต่ว่านี่เราพูดมันแกะ
อ๋อยังดิ้นอยู่
มันดิ้นอยู่
ครับ
จะบอกใส่ของ
เดี๋ยวลงมาดูตัวครับ
ใช้ถุงใส่ยี่
นกตัวนี้
ของเดียว
นะครับนี่อีกหนึ่งตัว
มันสิลงบ่
ตัวนี้นะจะขายาวนิดหนึ่งพี่น้องครับ เป็นนกที่เปรียวนิดหนึ่ง
นี่จะเป็นตัวให้
นะครับ
มันไหลไป เป็น ที่ตรงที่ให้พุ่นโต๊ะมัน
พอดีคุณพ่อท่านจะรีบนะครับลงหาปลานะครับเลยไม่ค่อยมีเวลา นะครับให้ได้คุยสักเท่าไหร่นะครับนกใหม่ นะครับ โอ้โห นี่นะครับนก ขายาว
ขันนกมัน
ครับเอา พอประมาณนี้ครับพี่น้องครับมา ดูนก ถือว่าไม่มีเวลาเลยนะพ่อเนาะไม่มีเวลาออกต่อเลยครับ ช่วงนี้นะ ก็3 ตัว 4 ตัวกับตัวนั้นนะพ่อคุณพ่อว่ายังไม่น่าจะคูหรอกครับตัวนั้น นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เช่นเคยครับผมฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระ มาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อที่รับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับคุณพ่อจำเนียนครับคุณพ่อจำเนียนครับผมสวัสดีครับไปก่อนครับ
ครับครับครับ <laughs>